ส่วนนายสัตวแพทย์ชำนาญการสังกัดสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตรังค่ะก็ใช้ความรู้ความสามารถและเวลาว่างไปทำฟาร์มวากิวค่ะโดยผลิตเนื้อวากิวคุณภาพขายดีในจังหวัดตรังค่ะและตอนนี้ก็ได้ต่อยอดนะคะนำเอาเนื้อวากิวจากฟาร์มของตัวเองและของสมาชิกไปทำเป็นสเต็กและชาบูขายเป็นการดำเนินกิจกรรมตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำส่งตรงถึงผู้บริโภคค่ะ นายสัตวแพทย์อภิชาติทรัพย์สิริไพบูลย์หรือว่าหมออุนายสัตวแพทย์ชำนาญการสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตรังเปิดร้านชาบูและปิ้งย่างขนาดเล็กๆบนถนนกันตังในเขตเทศบาลนครตรังจังหวัดตรังค่ะโดยใช้เนื้อวากิวคุณภาพที่ได้จากการนำเอาวัวในฟาร์มและของสมาชิกในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคดำท่างิ้วเกรดพรีเมียมไปแปรรูปเป็นเนื้อสดชำแหละมาเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารของทางร้านค่ะ หมออู้บอกว่าทางกลุ่มได้รับความช่วยเหลือจากงบพัฒนาจังหวัดมาสร้างโรงเรือนหรือว่าคอกกลางที่เลี้ยงโคได้ประมาณสองร้อยตัวค่ะโดยจะมีการรับซื้อลูกโคหย่านมอายุประมาณแปดเดือนน้ำหนักสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมมาขุนเองค่ะโดยใช้อาหารที่กำหนดสูตรไว้แล้วเพื่อให้ได้เนื้อที่มีไขมันแทรกตามมาตรฐานซึ่งที่ผ่านมาก็ได้กระแสตอบรับดีค่ะและพอเห็นว่าสินค้าเป็นที่รู้จักในกลุ่มผู้บริโภคเลยต่อยอดกิจการไปอีกขั้นด้วยการเปิดร้านอาหารปรุงสุกค่ะ
คือ ในใจผมเนี่ยผมอยากให้เกษตรกรในจังหวัดตรังเนี่ยสามารถขายวัวได้ในราคาที่ค่อนข้างดีนะครับและเป็นที่ต้องการของตลาด และทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผลิตภัณฑ์ก็ควรจะต้อง สู่ผู้บริโภคในจังหวัดตรัง โดยที่ผมก็พยายามทำให้ราคาเข้าถึงได้ง่ายรสชาติอร่อยนะครับแล้วก็สามารถทานได้ทุกวัน
สำหรับการเลี้ยงโคของทางกลุ่มนอกจากจะใช้สูตรอาหารวัวที่กำหนดไว้แล้วค่ะก็ยังจะต้องจัดพื้นที่ให้วัวในฟาร์มได้ออกไปเล็มหญ้าได้อีกด้วยค่ะเพื่อไม่ให้วัวเกิดความเครียดและปัจจุบันมีเกษตรกรเป็นสมาชิกของวิสาหกิจชุมชนอยู่สามสิบสามรายและเครือข่ายนอกกลุ่มอีกแปดรายค่ะและตอนนี้นะคะเห็นบอกว่าจะส่งวัวเข้าโรงงานชำแหละเดือนละสี่ตัวค่ะเฉลี่ยแล้วค่ะเกษตรกรจะมีรายได้จากการขุนวัวตัวละ ห้าพัน บาทค่ะ หมออู้บอกว่าทางกลุ่มพร้อมที่จะรับผู้ที่สนใจเข้าเป็นสมาชิกของกลุ่มตลอดเวลาค่ะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรที่ต้องการจะเลี้ยงโคและบุคคลทั่วไปที่ต้องการจะร่วมลงทุนดำเนินกิจการไปกับกลุ่มค่ะสามารถที่จะโทรไปพูดคุยขอรายละเอียดกับหมออุได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ค่ะ